สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้น้องก้อยจะพาพี่ๆมาปรุงดินปลูกหอมบนเข่งกันค่ะ การปรุงดินปลูกหอมบนเข่งเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยน้องก้อยจะพาพี่ๆมาทำวิธีที่โคตรง่ายเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ ใช้แค่ปุ๋ยคอกแล้วก็ดินค่ะ ปุ๋ยคอกพี่ๆก็เลือกใช้ที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ จะเป็นมูลหมูมูลไก่มูลวัวมูลควายก็ได้ค่ะ ใช้แค่สองอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาอะไรให้ยุ่งยากเลยจ้า การปรุงดินที่ดีเนี่ยก็มีอยู่หลายวิธีมากๆเลยค่ะ แต่วิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์เยอะ ไม่ต้องไปหาวัตถุดิบให้มันวุ่นวายค่ะ มีแค่ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนแล้วก็หน้าดินหนึ่งส่วนนะคะนำมาเทแล้วก็คลุกกันแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่เข่ง แล้วเราก็ยกเข่งไปวางเป็นแปลงตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่าลืมคลุมฟางให้หนาๆด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนไม่มีฟางก็ใช้ขุยมะพร้าวแทนได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ำหมักรดราดด้านบนได้เลยค่ะ รดราดด้านบนฟางไปเลยนะคะ พี่ๆมีน้ำหมักอะไรก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ จะเป็นน้ำหมักขี้วัวหรือว่าจุลินทรีย์จาวปลวกก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำทุกวันค่ะ รดน้ำทุกวันผ่านไปเจ็ดวันก็สามารถนำต้นหอมลงไปปลูกได้แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะลงปลูกต้นหอมเราก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ พอนำต้นหอมลงไปปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รดน้ำให้ชุ่มอีกครั้งค่ะ หลังจากรดน้ำเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่วันแรกที่ปลูก หลังจากนั้นเราก็รดน้ำทุกวันได้เลยค่ะ วันละหนึ่งครั้ง แต่ถ้าอากาศร้อนมากๆ แดดร้อนจัดเนี่ยเราก็รดวันละสองครั้งได้เลยค่ะ เช้ากับเย็น หรือถ้าเป็นหน้าฝนช่วงไหนที่ฝนตกเนี่ยเราก็ดูที่สภาพดินนะคะ ถ้าดินมีความชื้นแฉะอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องรดก็ได้ค่ะ หลังจากลงปลูกไป สิบสี่ วันนะคะ เราก็นำปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะไปโรยด้านบนเข่งได้เลย ปลูกไป สิบสี่ วันหอมของเราก็จะเริ่มติดรากแล้วก็แทงใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ เราใช้ปุ๋ยคอกโรยด้านบนให้ได้เลยจ้า เพื่อช่วยเพิ่มสารอาหารให้เขานั่นเองค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ขยันมีเวลาดูแลตลอดนะคะ เราสามารถเพิ่มน้ำหมักขี้วัวให้ได้ ฉีดพ่นน้ำหมักขี้วัว ห้า วันถึง เจ็ด วันครั้งค่ะ แบบนี้ต้นหอมของเราก็สวยงามมากๆแล้วค่ะ ปลูกไป หนึ่ง เดือนนะคะ เราสามารถเก็บขายคู่กับผักชีได้แล้ว แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ปลูกขายพันธุ์แบบน้องก้อยนะคะ ก็รอให้อายุถึง สอง เดือนก่อนค่ะ
ต้นเขาจะแตกกอมาแข็งแรงมากเลยนะคะ
ต้นจะแก่เต็มที่พร้อมสำหรับการขยายพันธุ์แล้วค่ะ ใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องก้อยด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อพันธุ์หอมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทัก inbox มาได้เลยนะคะ